ครับพี่น้อง มื้อนี้ทอดปลาส้มให้ลูกค้าครับผม ลูกค้าท่านใดที่เพิ่นบ่สะดวกในการทอดหรือในการอยากแบบว่าไปแล้วกินได้เลยจั่งซี้แหม บางท่านเพิ่นก็บ่สะดวกเนาะ เฮาก็รับทอดให้พร้อมพี่น้อง แต่ว่าเฮาคิดแค่ค่าน้ำมันเด้อครับ น้ำมันกวดหนึ่งเด้อครับ โลละกวด ครับผม ใช้น้ำมันกวดหนึ่งนะครับ เราคิดแต่ค่าน้ำมัน น้ำมันก็กวดบ่จักบาทดอก ค่าแก๊สค่าหยังกะบ่ได้คิดครับผม พร้อมบริการให้เนาะ ถ้ามีทิปกะขอบคุณหลายๆ ครับผม <laughs> แล้วเนี่ย ถ้ามีทิปกะขอบคุณหลายๆ เนาะ ทอดงามๆ ให้เลยครับผม นี่ เบิ่งหน้าแม่ค้า หน้าแม่ค้ากะเริ่มแตกเริ่มห้าวแล้วนะครับ เห็นบ่ ใช้น้ำมัน
ใช้น้ำมันใหม่ตลอดนะคะ
ครับผม เราทอดให้ ค่าแก๊สเราก็ไม่คิดหรอกครับผม แต่เราคิดแต่ค่าน้ำมันเนาะ ครับ ท่านใดสนใจก็สั่งได้ครับ แบบทอดก็ได้นะ นี่เห็นไหม แพรวาทอด โอ้ย มัน โอ้ นี่ เนี่ย เห็นไหม โอ้โห ทอดได้น่ากินมาก ทอดสวยมากนะครับผม ไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ทอดแล้วก็ผึ่งไว้ พักไว้ให้มันเย็น นี่ เห็นไหม อ่ะ ถือไว้หน่อย แม่จะถ่ายรูป จะถ่ายรูปคนสวยๆ ลงหน้าปก ครับ นี่ ท่านใดอยากให้เราทอดให้เนาะ เดี๋ยวว่า โอ้ย ข่อยไปข่อยก็ทอดบ่งามแหม แม่แพรวา ว่าซั่น เขาทอดให้ก็ได้ครับ แต่ว่าเสียค่าน้ำมันให้เฮา นี่ เห็นบ่นี่ อันนี้แบบ อันนี้สินึ่งให้คุณยายเนาะ แม่นบ่แม่
จ้ะ
อันนี้นึ่งให้คุณยาย นึ่งแล้วก็แพ็คให้เพิ่นครับผม นะ ก็ขอขอบคุณ พี่ๆ น้องๆ ที่ไว้ใจให้เฮาเฮ็ด
อันนี้ ให้ แม่ อันนี้แม่สิแพ็ค แพ็คละโตละโตให้เพิ่น
ติ
โอ้ ใส่ถุงแพ็คชิ้นละโตละโตแหม โอ้ เวลาเพิ่นกินเพิ่นสิได้บ่ต้องเอาเปิดออกเบิดเด้อค่ะ
ครับ เนาะ
เพราะว่าตัวนี้มันกินบ่เบิดอยู่แล้ว
โอ้ นี่สวยๆ เลยครับผม เห็นไหม สะเด็ดน้ำมัน ปลา บ่ว่าสิเป็นปลาตะเพียน บ่ว่าสิเป็นปลาจีน เฮาก็ทอดให้ครับผม ค่าแก๊สไม่ได้คิด คิดแต่ค่าน้ำมันนะครับ แต่ว่าถ้ามีทิปให้กิน ให้เนเน่กินขนมก็กราบขอบพระคุณมากๆ นะครับ พี่ๆ <laughs> โอเค ไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ พี่ๆ ที่ช่วยอุดหนุนเนาะ สวัสดีครับ โอ้ย ลืมพี่น้อง นี่ ปลาสลิดกับนี่ครับผม ปลาสลิด ปลาสลิดครับ ปลาสลิดแดดเดียว นี่ สวยๆ ตัวใหญ่ๆ เนื้อเยอะๆ เลยนะ แพ็คสูญญากาศอย่างดีครับผม ส่งให้พี่ให้น้องเนาะ ขอบคุณครับ เบอร์โทรคอมเมนต์แรกใต้คลิปด้วยครับ คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะ สนใจอยากได้คอมเมนต์แรกใต้คลิป เอ้า
ปลาดุกค่ะ
ปื๊ด ปลาดุกทอดนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยครับผม ปลาดุก หนังฟูครับผม หนังทอด หนังมันสิฟูเลย รับรองแซ่บครับผม กินกับข้าวสวย ตาหน่อยมักกิน ทอดกินกับข้าวสวยแซ่บ อ่ะ ฝากไว้ คอมเมนต์แรกใต้คลิปเด้อครับเด้อ พี่น้องท่านใดอยากช่วยอุดหนุน บ่เป็น โอ้ย ทับปลาข่อย ครับผม ปลาดุก ปลาดูด ปลาสลิด แล้วก็ปลาส้มนะครับ นี่ โอ้ย ปลาดุกนี่ทอดแซ่บมาก ปลาดุกทอดกินกับข้าวแหม กรอบๆ ครับ บ่ต้องทอดกรอบปานใด ทอดฮ้อนๆ แล้วกินกับข้าวสวยนี่นะ เอา โอ้โห อันนั้นปลาค่อ
ปลาช่อน ปลาช่อน
ปลาช่อน อู้ ปลาช่อน โตพอดีพี่น้อง ปลาช่อน ตัวพอดีนะ นี่ครับพี่ๆ ปลาช่อน เห็นปะ ตัดหัวครัวเกล็ด งามๆ เลยครับผม ปลาช่อน โอ้โห นี่ปลาดุก อันนี้ปลาส้ม มึง แค่ว่าลาวทอดงามอีหลี ก็บอกเลย ทอดได้ขนาดหางก็ยังบ่นั่นแหม ทอดได้งามอีหลีครับผม ทอดได้สวยมาก ลาวทอดได้งามอีหลี บ่ได้ย่องเด้พี่น้อง การทอดของลาวนี่ เรียนมาจากอะไร
มาจากตัวเองนี่แหละ
เรียนมาจากมหาวิทยาลัยชัยภูมิ <laughs> แม่นบ่ คอนสวรรค์ คอนแวนต์ หนาวเด้ แต่ว่าเป็นคนขี้หนาวนะพี่น้อง
นี่เฮ็ดหยัง
นอนแหล้ว นอนเล่นเคียงกับน้อย เล่นชุ่มอยู่หั่นแหล้ว พอสะเด็ดน้ำมันแล้ว แล้วก็นี่เห็นบ่ โอ้ย ลาวทอดงามคัก ข้อยละมักลาวทอดปลา ข้อยมักลาวทอดปลานี่นะพี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่ค่อยกินปลาเท่าใด ข้อย ตาหน่อยบ่ค่อยมักกินปลา แต่ว่าปลาดุกอะ ปลาดุกอะตาหน่อยมักที่สุดเลยเนาะแม่เนาะ ปลาดุกนี่เนาะแม่ ปลาดุกทอดนี่เนาะ ปลาดุกแดดเดียวนี่ ตาหน่อยสิให้แพรวาทอดให้ บ่มีกับข้าว บ่มีหยังก็ซ่าง ทอดกินกับแจ่ว กับข้าวเจ้า กับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ โอ้ สุดยอด ไป ให้แพรวาลาวทอดปลาทอดหยังก่อน เดี๋ยวไปเก็บบักหญ้าเข้าก่อน กลับเข้าแป๊บนึง พุ้นข้าวตากอยู่พี่น้อง สวัสดีครับ